เราจะผ่านตรงนี้ไปนะคะสกายวอล์กไปแล้วก็ไปจุดแหลมโน้นใช่ไหมที่ว่า
แหลมตรงนู้นนะครับ แหลมหญ้า
มันจะมีแย่เอ้ยมันมันจะมี
ต้นเจ้าต้นหญ้าต้นหญ้า
โอ
แต่ว่าตรงหินไม่มีหญ้านะ
้ เออแต่หญ้าส่วนใหญ่จะขึ้นใช่ไหม
ครับหญ้าหญ้าตรงนั้นขึ้นไปยันปลายแหลมเลย
โอ้ไปไปโน่นเลยไปโน่นโน่นตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
นวดตรงโน้นแหลมหญ้าตรงนู้นครับครับใช่
อืมทางก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอด
ลักษณะอย่างนี้หมด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่ห้องอาหารโรงแรมพลายพัดจังหวัดระยอง เรามาทานอาหารเช้ากับเพื่อนๆกันนะคะ
สวัสดีตอนเช้าจ้า
ดีตอนเช้าครับ
ค่ะ กับอาหารอร่อยๆนะคะที่โรงแรมพลายพัด
ปลายเช้า
อ่า อยู่ในตัวเมืองจังหวัดระยองเลยนะคะ กับบรรยากาศภายในห้องอาหาร กับคณะของเรานะคะนะ ของเพื่อนๆนะคะมาทานด้วยกันมีหลายอย่างเลยอันนี้เพื่อนๆแนะนำว่าอร่อยมาก เราก็มาทานกันนะ ส่วนอันนี้ส่วนอันนี้เป็นของโปรดครับ อันนี้ไปผิดพลาดมาแล้วนี่เป็นบทเรียนครั้งแรกระวังนะคะเวลาเราจะทานกาแฟกับเครื่องทำกาแฟอัตโนมัตินะอย่าเอาจานรองใส่ลงไปเพราะว่าเขาตั้งน้ำหนักกับปริมาณไว้พร้อมแล้วครูเอาจานไปรองปุ๊บน้ำมันหกลงไปในจานเสียไปหนึ่งแก้ว เป็นบทเรียนค่ะเราจะได้ไม่ผิดพลาดเป็นบรรยากาศตอนเช้าก่อนที่คุณครูจะออกไปสัมผัสบรรยากาศต่างๆภายในจังหวัดระยองแล้วก็ทริปที่เราไปนี้ยาวไกลค่ะไปอีกหลายที่หลายแห่งเพราะฉะนั้นก็ติดตามคุณครูไปเลยนะคะแต่ อันนี้วัฒนอุทยานอะไรนะเนี่ย
เขาแหลมหญ้า
อะไรนะ
เขาแหลมหญ้าครับ
เขาแหลมย่า
สวยสวย มันจะติดฝั่งทะเลมีเทอเลสเดินรอบทะเลเอกชายทะเล
อ่าวนอุทยานเขาแหลมย่า ค่ะ นี่ยินดีต้อนรับแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดค่ะในจังหวัดระยองเช้านี้คุณครูดีใจมากเลยที่มาเจอกับบรรยากาศสดชื่นสดชื่นซึ่งผิดกับเมื่อวานเช้านี้เป็นใจมากเลยค่ะเออมันไม่มีแดดนะคะแล้วก็อากาศก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนตกทั้งวันอากาศเช้านี้ก็เราเรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมมีความสวยงามเป็นธรรมดานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะไปร่วมสัมผัสกันตรงนั้นนะคะตรงโน้นค่ะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะแต่ด้านหลังของครูนี่สวยไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือตรงโน้นตอนนี้เราไปจุดนี้กันก่อนค่ะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งซึ่งเราก็จะเดินเหมือนกับเราเดินไปในทะเลเลยนะคะ
โอ้บรรยากาศนะคะ
นี่ นี่ นี่คณะของเรานะคะไม่มีใครแพ้ใคร เช้านี้เดี๋ยวครูก็จะไปเกาะบ้างแหละ
โอ้โหเจาะ
เขาแหลมหญ้า คืออะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเขาแหลมหญ้า อันนี้จะเป็นเส้นทางธรรมชาติเขาแหลมหญ้า อุทยานสวยมากเลยค่ะ ขอ <laughs> เก็บภาพร่วมกันหน่อยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า เดี๋ยวเราไปร่วมสัมผัสกันเลยนะคะว่าเอ่อเขาแหลมหญ้ามีรูปลักษณ์อย่างไร เป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะนี่ก็จะเป็น สัญลักษณ์นะคะของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะคะนี่ค่ะนี่ แค่มายืนอยู่ตรงนี้ก็ว้าวแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่มันเส้นทางศึกษาธรรมชาติของวนอุทยานเขาแหลมหญ้าจังหวัดระยองค่ะนี่บรรยากาศให้เราได้ศึกษาเส้นทางจริงๆด้วยเพราะว่าทำเอาไว้ให้เราได้สัมผัสแต่ว่าเดินได้แบบไงคะมั่นคงมั่นใจเพราะความปลอดภัยมีสูงมากเลยนะคะนี่เขาสร้างไว้อย่างดีเหมาะกับการให้ทุกเพศทุกวัยเพื่อนๆทุกคนนะคะแขกบ้านแขกเมืองมาชมบรรยากาศที่นี่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่คณะของเรานะคะเดินไม่ไกลค่ะเดินได้จุดหนึ่งเราก็ต้องพักนะคะเพราะว่าสุขภาพของเราต้องสำคัญนะคะเราก็ต้องนั่งพักร่างกายเอาไว้ ต่อยอดค่ะต่อยอดเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะคะว่าพวกเราจะเดินกันได้ขนาดไหนแล้วก็ไปถึงปลายทางหรือไม่ติดตามเลยค่ะ ธรรมชาติสร้าง ดอกอะไรเอ่ยช่วยบอกมาด้วยนะคะ
ต้องถาม
อืม
ดอกอะไรนะ ดอกจาน ดอกจาน
อ๋อเหรอ ดอกจานมัน ดอกจานสวยมาก ธรรมชาติก็คู่กับ <laughs> ผู้สูงวัยนะคะค่อยๆเดินกันไปนะคะ ไม่เร่งรีบค่ะวันนี้เรามีเวลาให้กับที่นี่เป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราเก็บกดค่ะเราไม่ได้ลงเที่ยวเพราะว่าเส้นทางโดนพายุฝน กระหน่ำทั้งวันเลยนะคะก็ได้ช็อตเล็กๆสั้นๆช่วงเย็นแต่ตอนนี้เราได้แสงแดด เต็มร้อยเลยนะคะ เขามีชิงช้าให้ด้วย อืม นี่ มีชิงช้า ค่ะแล้วโขดหินสวยมากโขดหินสวยมาก
นี่ นี่
อืม
ไปยืนเกาะกิ่งไม้กันดีกว่า
อากาศต่างกับเมื่อวานเลยนะ นี่ธรรมชาติจริงๆนะคะเนี่ย อืม ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าบรรยากาศดีมาก อากาศก็สดชื่นสดชื่นนะคะฟ้าหลังฝนสดใสมากเลยนะคะนี่เห็นไหม ด้านข้างของครูนี่ก็เป็นทะเลนะคะกำลังมีคลื่นซัดซะทะเลนี่เรียกว่าทะเลอะไรเนี่ย อ่าวไทย
อ้าวเกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดเหรอ
เกาะเสม็ด
อ๋ออยู่ในส่วนของหมู่เกาะเสม็ด อืม เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าจังหวัดระยองค่ะ อืมอันนี้ก็มีศาลาไว้ให้พักเช็คอินกันนะคะสวยๆนี่เดี๋ยวคุณครูจะคอยตรงนี้เพื่อจะเช็คอินนะคะ มันเสียวเหรอ
มันเสียว มันไม่มีไม่มีอะไร มันไม่มีมันโล่งไง มันยาวอ่ะ
อ๋อ
ไปไปแค่ตรงนี้พอ
อืม
ข้าง
เออไม่มีไม่มีข้างๆเลย
อืม
ไปได้แค่นี้เออเนี่ย เนี่ยไปตรงนี้จบเนี่ยได้
เออฮะ
ก็มันคือเกาะเสม็ดไง
อ๋อเกาะเสม็ดเนี่ยนะ
เกาะเสม็ดก็ตั้งตามชื่อต้นอะไรอ่ะเสม็ดเสม็ดขาวเสม็ดแดงอะไรเขาเนี่ย
อ๋อ
บนนู้นมีเกาะเสม็ดเยอะ
เราเรียกว่าเกาะแก้วพิสดาร
เออเนี่ยเขาเรียกพระอภัยมณีก็นี่แหละ
นะคะ
นี่คือภูเขาแล้วมันจะมีแหลมอยู่ปลายสุดทางนู้น
อืม โอ้แหลมไปสุด
ด้านนู้น
พอไปมาแล้ว
แล้วไปมาแล้วฮะแล้วมันจะมีหญ้าขึ้นหญ้าหญ้าหญ้าลักษณะอย่างเงี้ย
เออ เอออ๋อ
หญ้าลักษณะอย่างเงี้ย
อย่างนี้อืม
เออตรงตรงแหลมตรงปลายแหลมนู่นนะ
โอ้ไปแหลมนู่นอืม
เขาถึงเรียกว่าเขาแหลมหญ้า
อ๋อ
แต่ว่าจะเดินทาง
ถ้าเราจะไปก็คือนี่เอง
ใช่
เราจะผ่านตรงนี้ไปนะคะสกายวอล์กไปแล้วก็ไปจุดแหลมโน้นใช่ไหมที่ว่า
แหลมตรงนู้นนะครับแหลมหญ้า
มันจะมีแย่เอ้ยมันมันจะมี
ต้นเจ้าต้นหญ้าต้นหญ้าแต่ว่าตรงหินไม่มีหญ้านะ
โอ้ เออแต่หญ้าส่วนใหญ่จะขึ้นใช่ไหม
ครับหญ้าหญ้าตรงนั้นมันขึ้นไปยันปลายแหลมเลย
โอ้ไปไปโน่นเลยไปโน่นโน่นตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
นวดตรงนู้นแหลมหญ้าตรงนู้นครับครับใช่
อืมทางก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอด
ลักษณะอย่างนี้มันไม่มีที่กั้นมันก็จะเสียวนิดนึง
อ๋อมันแรงพอลมแรงๆอะเนาะ
ใช่ใช่ถ้ากลัวความสูงนี่ไปไม่ได้ลำบาก
อืม อืมโอ้ นี
ไม่ไม่ไม่ลื่นพอได้ขึ้นสกายวอล์กตรงนี้
่ นี่ตอนนี้มีสกายวอล์กด้วยนะคะนี่
ขึ้นมาได้สบาย
อ่า <laughs> ยังมีกลิ่นไอของฝนอยู่นะคะ อืมไปเลยไปเลยไปเลยไปเดินเลย ค่ะอืม อืมเราก็จะ นี่
ไอไอเราก็นึกว่าเขาจะโกหกเรานะ
อืม
ว่ามีหญ้าขึ้นที่แหลมนะโอ้หญ้าจริงๆหญ้า
อืม อืม
รก
เขาก็มี จุดให้เรา เดิน เป็นลักษณะสกายวอล์ก ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะนี่ คุณครูจะไปถึงไหมเอ่ยที่แหลมหญ้าบริเวณตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวคอยเพื่อนๆก่อนนะคะเพื่อนๆยังไม่มาเลย โน่นนะคะเขาแหลมหญ้าอยู่ด้านหลังของคุณครูนะคะคุณครูยังคอยเพื่อนอยู่นะคะว่าเพื่อนยังมาไม่ถึงเดี๋ยวคอยอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะว่าเพื่อนจะไปหรือไม่ถ้าเพื่อนไม่ไปคุณครูก็คงไม่ไปค่ะ นี่
ต้อย โอ้ยสวยสวย
บรรยากาศ ตรงนี้เยี่ยมมากเขาแหลมหญ้าเราก็ต้องไปศึกษาธรรมชาติกันหน่อยนะคะว่าจะไปถึงไหนเรามาได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะถึงตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะคะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะคะซึ่งผู้ใหญ่เขาบอกว่าเส้นทางต่อไปนี้มันไม่มีทางข้างเนี่ยมันมีแต่สะพานเพราะฉะนั้นให้เดินแล้วก็ระวังนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้สูงวัยนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย
ภัยค่ะ
เสียดายจังเลยไปไม่ถึงค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ <laughs> ท่านผู้ใหญ่ท่านบอกว่าอย่าไปเลยค่ะเราเป็นผู้สูงวัยเราก็ต้องเซฟหน่อยนะคะกับสุขภาพความปลอดภัยของคณะเรานะคะถ้าใครเป็นอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยการเดินทางของเราก็จะชะงักทันทีเลยนะคะค่ะ
ทริปพี่น้องท่องเที่ยวไทยนั้น
อันนี้เป็นไฮไลท์ ของที่นี่นะคะ
ยังไม่จบสิ้นนะคะ การเดินทางยังมีระยะ อันยาวไกล ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะ
ยัง
เดินทางต่อค่ะ
เจ็ดสิบแปดแล้วมันจะแดง
กับคณะของเราเพื่อไปเที่ยวชมความสวยงามอย่างที่ต่างๆกันนะคะ
ใช่
ติดตามต่อไปเลยนะคะว่าเราจะไปไหนกันอีก
เอายกอะไรมัน